สวัสดีครับผมตอนนี้ผมก็ Toya นะฮะก็เป็นโว้ จอดอยู่ใน map ของ Minecraft นะครับก็ลง ที่เกี่ยวกับ Minecraft หลายอย่างเลย Golden Freeman นะฮะ Heavy นิมบ้านไคฟระ ก็ สำหรับ ที่ผมจะแนะนำก็คือนะฮะก็เป็น อะไรเว็บเป็นเว็บเป็นชื่อ Minecraft Box นะฮะก็เป็น อุปกรณ์ที่สุดยอดมากเลยนะฮะสุดยอดมากก็ สิ่งที่ทำได้ก็คือ อย่างนี้ฮะ ทำมันสุดยอดยังไงนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เพื่อการสุดยอดเราก็ต้องมี ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไม่ใช่ เอ็น พี ซี ต้องมี ไอ้บ้าตัวหนึ่ง มาเป็นเครื่องทดสอบ อืม โอเค นะฮะก็ อืม มาริสะดีไหมมีดี นะฮะก็เป็นอะไรที่ สิ่งต่อไปก็คือ What the What the fuck ใช้ไม่ได้ฮะ อืม โอเค ใช้นี่ก็ได้ โอ้ ไปละฮะปึ๊บ ดูภาพอันยิ่งใหญ่ ตื่นตื่น เอื้อตาย ก็เมื่อกี้อยู่ดีมีสีม่วงขึ้นก็ไม่ทราบว่ามันจะเป็นเพราะเหตุผลอะไรกันนะฮะก็ ก็ขอจบการแคสเกมอันรวดเร็วและ ทันเหตุการณ์กันแค่นี้แล้วกันนะฮะ จบแล้ว